สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการต้นแบบ ฟุตบอลสีเขียว วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ที่ห้องประชุม อบก. ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นายพีรพัฒน์ ถานิตย์ ประธานสโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ เอฟซี พร้อมด้วย ดร.ก้องเกียรติ สุริเย ประธานกรรมการบริษัท จีอาร์ดี จำกัด รับมอบประกาศนียบัตร เครื่องหมายรับรองคาร์บอนฟุตพริ้นท์ และเครื่องหมายรับรองความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งตอกย้ำถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม จากดร.พงษ์ภาณุ เศวตรุนทร์ ประธานกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก บอก. นายพีรพัฒน์ ถานิตย์ เปิดเผยว่านอกจากการทำทีมฟุตบอลเพื่อคนสมุทรปราการแล้ว การทำทีมฟุตบอลเพื่อโลกนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะต้องอาศัย วิสัยทัศน์ ของผู้บริหารของแต่ละทีมในการกล้าที่จะเรียนรู้ ลงทุนลงมือทำอย่างจริงจัง เราเป็นสโมสรฟุตบอลเดียวในประเทศไทย ที่สามารถขึ้นโลโก้ Carbon Neutral บนหน้าอกได้ เวลานี้ทุกคนบนโลกต่างให้ความสำคัญถึงเรื่องการรักษาสภาพแวดล้อม ซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคน ทุกฝ่ายในการลงมือทำไม่เว้นแต่วงการฟุตบอลซึ่งทุกคนสามารถร่วมกันทำให้เกิดขึ้นได้เพื่อให้สิ่งแวดล้อมของเรายั่งยืนสู่คนรุ่นต่อไป